สวัสดีนะครับ วันนี้ เราจะมาดู มิตซูบิชิไททันกันหน่อยนะครับ นี่ ผมไม่รู้ว่าเป็นความมักง่ายหรือเป็นอะไรนะครับแต่ว่าลูกค้ามันจะเสียหลายรอบแล้วก็ มันแก้ไม่ถูกวิธีนะครับ คืออะไรอันนี้รถลูกค้าเอียง รถลูกค้าเอียงนะครับซ้ายขวาไม่เท่ากันนะครับข้างหลัง คือ ข้างขวาต่ำกว่าข้างซ้ายนะครับ ผมจะบอกว่าไอ้ซ้ายขวาไม่เท่ากันนี่มันเป็นปัญหานะครับโลกแตก จริงๆซ้ายขวานะครับถ้ารถป้ายแดง ข้างหลังวัดบางทีก็ไม่เท่ากันนะครับ เพราะมันจะเผื่อค่าน้ำมันเผื่อน้ำหนักเราหรือเปล่าอะไรคือประมาณนั้นคือวัดมันจะต่างกันอยู่ประมาณ3 มิล 4 มิลนะครับ แต่คันนี้มันต่างกว่ากันเกือบเกือบนิ้วนะครับ ลูกค้าเลย เข้าไปให้ร้านแถวบ้านเขาแก้นะครับ วิธีแก้ของเขาก็คือนะครับ ขวาต่ำนะครับ เขาเอากล่องโหลด3 นิ้วครึ่งมาใส่ข้างขวาเลยนะครับนี่ ข้างขวาใส่กล่อง3 นิ้วครึ่งนะครับเพื่อที่ให้มันสูงนะครับ แล้วข้างซ้าย เอากล่อง3 นิ้วมาใส่ นะครับ นี่คือการแก้นะครับซ้ายขวาเท่ากัน ผมมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่วิธีช่างเลยอย่างนี้นะครับ จะบอกว่านะครับมันเขาเรียกว่ามาง่ายนะครับ จริงๆนะครับ มันไม่ใช่หรอกครับเอากล่องข้างซ้าย3ข้างขวา3 นิ้วครึ่ง ผมก็ยังงงอยู่ร้านอะไรขายมาได้ไงครับมันไม่เป็นคู่เนี่ยมันแยกกันมาอย่างเงี้ย แล้วอีกข้างนึงกับข้างนึงจะไปขายใครครับ คุณซื้อรองเท้าคุณยังซื้อเบอร์เดียวกันเลยครับไม่มีหรอกครับ ซื้อข้างซ้ายเบอร์5ซื้อข้างขวาเบอร์6น่าจะคิดได้นะผมว่า คือแก้เราก็ต้องดูสาเหตุนะครับถ้าแหนบเดิมๆอะไรเดิมๆไม่ได้ดัดมารถลูกค้าไม่ได้ดัดไม่ได้โหลดอะไรมานะครับ อาจจะแหนบล้าแหนบตายเป็นบางตัวหรืออะไรนะครับไล่ดูนะครับ นิ้วครึ่งนิ้วถ้าลูกค้ามีงบก็ให้เปลี่ยนไปเลยแต่ถ้าไม่มีงบเราก็ดัดแหนบไล่หรือเอาขึ้นเอาลงให้มันเท่ากันนะครับ ไล่แหนบใหม่อะไรอย่างนี้ยังดีกว่านะครับ ดีกว่ามาใส่อย่างนี้ครับโอ้โหเค้งเต้งเลยครับ ซ้าย3 นิ้วขวา3 นิ้วครึ่ง ผมไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ นี่เขาวิ่งมาให้ผมแก้ เดี๋ยวผมมาถอดออกหมดเลยครับกล่องโหลด แล้วดัดแหนบให้ลูกค้า2 นิ้ว นะครับไล่ แหนบใหม่ แต่ผมอาจจะถอด2 รอบ 3 รอบ นะครับแต่ผมก็ทำให้ลูกค้าเพราะว่ายังไง รอบแรก เราวัดดัดแหนบเสร็จเราวัด แหนบเท่ากันแต่มาใส่รถอาจจะไม่เท่ากัน เราต้อง อย่างน้อยต้องมี2 รอบแน่นอนงานนี้แต่เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ แต่แก้แบบนี้มันไม่ใช่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มัน โอ้ผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะครับ จริงๆ เดี๋ยวรอชมนะครับ มีอะไรถ้าทักเฟซผมมาได้ครับสอบถามผมได้นะครับคอมเมนต์ผมมาได้นะครับนี่ลูกค้ารออยู่นะครับบรรยากาศนะครับวันนี้ ทำบุญร้านเพิ่งเสร็จ เนี่ยลูกค้าก็มารออยู่นะครับฝากไว้นะครับ นี่ครับผมแก้ให้นะครับ คือถอดออกไปเลยนะครับไม่ต้องไปใช้นะครับเอียงไม่เอียงนี่เดี๋ยวดัดแหนบนะครับเพราะลูกค้าไม่ได้โหลดเยอะนะครับเอาลงแค่2 นิ้ว นะครับแก้ที่แหนบไปเลยครับสูงต่ำไปด้วยแล้วก็โหลดไปด้วย ถ้าทำแต่แรกไม่ต้องเสียตังค์ซื้อกล่องเลยครับสแลกก็ไม่ต้องซื้อนะครับ แก้แต่แรกจบแล้วครับไล่แหนบใหม่ดัดแหนบใหม่พร้อม ซ้ายขวาเท่ากันแล้วก็ได้เสี้ยด้วย2 นิ้วไม่ต้องไปซื้อกล่องไอ้เสี้ยไอ้นี่เลย นี่เห็นไหมครับลูกค้าเสีย2 รอบเนี่ย เงินมันก็ สำคัญทุกบาททุกสตางค์ครับแต่ใช้เนี่ยเห็นปะ ซื้อมาไม่ทันไรเลยเนี่ยแล้วเขาก็ต้องทิ้งเนี่ยไม่ถึงเดือนเลยเนี่ยเงินทั้งนั้น ทำอะไรก็นึกถึงใจลูกค้าด้วยครับเงินเขาก็มีค่าเหมือนกัน เรียบร้อยนะครับงานแก้นะครับ รถเอียงนะครับ ที่ลูกค้าแก้มานะครับ